พอเกี่ยวแล้วทุกคน <laughs> มาดูนี่
เอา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 
ข้าวประธานนะครับใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนาะตามเนาะ
น้ำเฮี้ยงนี่ไอ้พอแล้วนี่ใกล้เลยนี่
เอ้ยมึงจะไปเติมน้ำเข้าเด้
ครับผม
รถเกี่ยวจะลงไปได้
อู้อ้าย
ไม่หยัง
ข้าวอ้ายคืองามแต่ครับ
เข้างามบ่วันนี้มันนี่มันจะมาเบิ่งเคล็ดลับ
แม่นครับ นี่เป็นจั่งใดน้อบัดนี้
ร้องเพลงให้เข้าฟังทุกมื้อไอ้นะกับบักตามเนาะตาม
อุ้ยอีหลีนี่บ่ครับ
แม่นได้
ร้องเพลงให้ฟังดนตรีมันช่วยทุกอย่างมันได้ฟังเพลงปุ๊บมันข้าวก็จะตั้งท้องก็จะออกรวงมีน้ำหนัก เชื่อไอ้รถ
เห็นบ่ครับ
อืมไปตามไป เปียงน้ำออก
ครับผม
เอาเด้อสู่สิร้องเพลงสู่ฟังไปเฝ้าออกห่วงเด้อ กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บ่าอำลานารังรถแล่นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจ ลอย บ่ฮู้มื้อใดสิได้คืนมาหาคนที่คอยชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอยคือจอกแหน่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหา ทางข้างหน้าจากเป็นจังใด แม่นได้คือเว้าสิเฝ้าคืนมาตามสัญญา ไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้มีดังที่ฝัน เอาเด้อสู่ฟ้าวฟ้าวออกห่วงเด้อสู่
โอ้ ไม่ยังนี่
ร้องเพลงให้เขาฟังไม่ใช่ออกห่วงคือขอ้งอ้ายนะครับ
โอ ยตัวไอตัวไอตัว
เอา
แต่ว่าลองลองอีกเพลงหนึ่งดู
เหงื่อรินกี่หยดตามกลสวรรค์ บันไดกี่ขั้น สูงชันพี่ก็ จะปีนฟ้าสูงกี่ชั้น ฝ่าฟันด้วยใจ ทวิน ถึงต่ำติดดิน จะปีนขึ้นไปไขว่คว้า
โอ้โหดะ
คือบ่ใหญ่เนี่ย
ร้องแต่นี่จนคอแห้งกระโบใหญ่น้อยไม่เกี่ยวกับเสียงเพลงไอไอไอตัวตัวซื้อ
เอาแล้วใส่อิหยังครับไอ้ใส่หยังครับ
นี่ ซุปเปอร์ชัวร์ของป๋าบุญมาพันดวง
โอ้
ไปเบิ่งเข้าไหว้พุ่นนะจะได้เกี่ยวเลย
โอ้บัดอันของผมผัดบ่มีห่วงเนาะครับ
ตอนนี้เป็นห่วงอย่างเดียว
ห่วงยังไงครับ
ตัวไปดีกีตาร์อยู่พุ่นก็ได้ผลอยู่ได้คือกัน
บ่ครับ
ไล่นก <laughs> ไปร้องเพลงไล่นกกันเนี่ยโพด
ไป
ไป
เนาะ
ซ้อมคอเดี๋ยวมือมือแรงเขาขึ้นคอนเสิร์ตมันสิบอเออ นั้นต้องซ้อมคอนำไป